ผม สวัสดีครับกับผมชื่อนายชัยวัฒน์สุภาอภินดีทอมตอนนี้นะครับเป็นเซลล์จากบริษัท Hiwin นะครับที่มาจากไต้หวันเพื่อในงานแสดงสินค้าครั้งนี้ครับผมเดี๋ยว เรามาฝั่งนี้ก่อนนะครับมาดูสินค้าส่วนนี้นะครับก็คือจะเป็นสินค้าสินค้าหลักๆของบริษัทเราจะเป็นพวก Ballscrew แล้วก็เป็น แอล เอ็ม Guide ที่มีขนาดเล็กที่ใช้งานใน robot ต่างๆไม่ว่าตอนนี้ที่เป็นเทรนด์ robot ที่มาแรงที่เป็น robot ของทางเทสลาอะไรต่างๆเราอยากคอย supply ในชิ้นส่วนพวกนี้ให้กับทางอุตสาหกรรม robot ด้วยครับผม นอกจากที่เรามีชิ้นส่วนที่เป็น Ballscrew แล้วก็ แอล เอ็ม Guide แล้วเนี่ยทางบริษัทเราปีนี้ครับจะมุ่งเน้นในสินค้าที่เป็นแกนเดี่ยวครับที่ใช้งานใน งาน automation ในแกนเดี่ยวที่เห็นเนี่ยครับก็คือสามารถใช้งานเป็นแกนเดี่ยวได้หรือว่าใช้งานในงาน Cartesian ที่เป็น เอ็กซ์ วาย แซด ได้ครับผม อย่างที่เห็นในในงานนี้ครับเราก็จะมีเครื่องจักรที่ใช้ร่วมกับ SCARA ครับผมเพื่อทำการ Pick and Place SCARA รวมกับแกน X ที่ที่เราของบริษัท Hiwin นะครับการใช้งานก็คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นในงาน Automation นะครับผมใช้งานในการ Pick and Place การจับหยิบวางต่างๆการเคลื่อนเคลื่อนย้ายสินค้าชิ้นงานต่างๆครับผม นอกจากที่ที่เห็นที่ดูไปเมื่อกี้แล้วที่เป็นเครื่องจักร SCARA แล้วทางบริษัทเราเนี่ยก็จะจะมีสินค้าเกี่ยวกับพวกแกนหุ่นยนต์ robot ที่เป็นหกแกนที่ใช้งานในอุตสาหกรรม automation นะครับ แล้วใช้ร่วมกับพวกแกนแกนเดี่ยวใช้ในงานพวก Pick and Place หรือเคลื่อนย้ายที่ผมได้ ได้กล่าวไปข้างต้นนะครับผมนอกจาก Ballscrew ที่เรามีอยู่นะครับตอนนี้คือทางบริษัทเราก็มีพวก แอล เอ็ม Guide ด้วยครับส่วนใหญ่ แอล เอ็ม Guide เนี่ยก็ใช้ใช้งานในงานเครื่องจักรกลนะครับก็คือจะเป็นตัว support ในการขับเคลื่อนเชิงเชิงเส้นตรงนะครับ ส่วนนี้ครับก็จะเป็น สินค้าเกี่ยวกับในงาน semiconductor นะครับเป็น linear motor นะครับที่มีความแม่นยำสูงถึงประมาณ หนึ่งหรือสองไมครอนที่ใช้งานใน งาน semiconductor นะครับการเคลื่อนย้ายการ Pick and Place ต่างๆครับผม บริษัท Hiwin นะครับเป็นบริษัทที่มีความเชี่ยวชาญระดับสากล ที่ผลิตชิ้นส่วนนะครับที่ใช้ในการขับเคลื่อนเชิงเส้นที่มีความแม่นยำสูงนะครับนอกจากที่เป็น Ballscrew แล้วครับเราก็ยังมี แอล เอ็ม Guide ด้วยนะครับแล้วปีนี้ครับเราจะมุ่งไปยังสินค้าที่เป็นแกนที่เป็นแบบ เอ็กซ์ วาย แซด ครับผมที่ใช้งานในระบบ Automation นะครับนอกจากแกน เอ็กซ์ วาย แซด แล้วเนี่ยเรายังมี SCARA หรือ robot หุ่นยนต์ที่เป็นหกแกนที่ใช้งานในอุตสาหกรรม Automation ต่างๆนะครับข้างต้นนี้ก็จะเป็นสินค้าของบริษัท Hiwin นะครับถ้าหากลูกค้ามีความสนใจหรือ สนใจสินค้าตัวไหนสามารถสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับขอบคุณครับผม